คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนี่ก็เป็นช็อตแตกนะครับผมจากไลฟ์สดนะครับผมมารับชมกันได้เลย ปั่นเล่นก่อนไหม <coughs> อ้าวสเลติคอ ไปดูกันนะฮะเฮียปั่น bet 8 บาทเล่นก่อนเลย อ๋อ อย่าขัดศรัทธาด้วยตอนนี้เหลือ 7,000 น่ะ ซื้อไม้หมื่นเอาจริงเหรอ เอาจริงป่ะเนี่ย ขอปั่นเล่นนิดนึง ดูเชิงไม่ดีเลยอ่ะ ดูเชิงไม่ดีเลยอ่ะ เอาจัดไม้แรงๆสัก 5,000 ให้แล้วกันเนาะ มาดูไม้แรงๆกันสักไม้หนึ่งซื้อสักไม้เดียวพอนะ เฮียซื้อไม้ 5,000 ไปเลยครับผมมาขอครึ่งหมื่นพอ จัดให้น้อง <coughs> เสลดติดคอ จัดให้น้องมิวซะหน่อยนะ มา ถ้ามันไม่เข้าคุณจะแช่งให้ขี้แตกเลยเดี๋ยวก่อน โอ้โห นี่ซื้อ 5,000 นะเนี่ย โอ้อย่าบอกนะมึงจบแล้วอ่ะ โอเค โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องร้าว ผมยังไม่เคยแตกเกมนี้เลย Money Train ครับได้โปรดให้ผมได้แตกเกมนี้บ้างเถอะนะฮะด้วยรวง พระคุณของหลวงปู่เกลือนะฮะจงช่วยบันดาลให้ลูกแตกด้วยเถิด เฮ้ยมาช่องนี้เลย ลง ไม่ลงช่องนี้วะ ลงช่องนี้ก่อนขยายช่อง โอ้ช่องนี้ก็ได้มาขยายช่องนี้ก่อน ไม่มีอย่างอื่นมาเลยอ่ะโอ้ โอ้ช่องนี้ โอเคขยายช่องไปเยี่ยม very good very good very good ไม่เข้าต้องย้ำด้วยอากาศเอาหมดตัวเลยว่างั้น ตอนนี้คูณ28แล้วนะ อย่าเพิ่งเอาเฮียหมดตัวเลยนะฮะ collector ไม่ลงมาช่วยอะไรกูเลยตอนนี้ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมันเพิ่งมามันเพิ่งมาไปที่คูณ59ว่ะโหเฮียว่าได้กำไรอยู่เฮ้ยคูณ50ลงเฮ้ยโอ้โหปรบมือ ปรบมือเลยไอสัตว์คูณ50มา โอ้ดีใจดีใจแบบกระโดดโลดเต้นเลยตอนเนี้ย5,500โอ้กำไร500ฮัลโห กำไร500เองอ่ะ บอกอยากย้ำใช่ไหมเอามากูย้ำให้อีกดอกหนึ่งไปเป็นหมื่นนะรอบนี้ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งโชว์ไปเลยฮะ รอบนี้ไม่ได้นี่กูไปแล้วนะ โอ้อยู่ดีคูณ50ลงกระแทกหน้าผมแทบแบบใจหายเลยเมื่อกี้ ของจริงเลยอะ โอ้โห แต่รอบนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ <coughs> เมื่อกี้กำไร500เองอะ มันไม่หนุกอะ เทปะล่ะฮะกรอบทองผมลงอะฮะพี่น้องเอ้าคูณ50ไปอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห ของจริงเกินไปแล้ว ขยายช่องให้ผมหน่อยไป โอ้ ยยอดว่ะยอดว่ะกรอบทองลง2ดอก2ดอกติดอะ แต่ collector ไม่มีที่อะไรช่วยกูเลย โอ้ น้ำตาคาเบ้านะฮะ อย่างน้อยก็ลงช่องนี้สักที สักทีนึง สักทีวะ โอ้ย collector อะไรก็ได้ โอ้ยมันยังได้อยู่มันยังให้กูไปอยู่โอ้ไปต่อได้อยู่ โอเคสวยงาม ลงหนักๆให้เฮียหน่อยฮะปรบมือเลย มาแล้วโอ้โหขยายช่องไปหนักกว่ารอบเมื่อกี้อีกรอบนี้ กรอบทองทองสวยๆงามๆลงอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดาว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ เท่าไหร่ 9,400 วู้ ปรบมือไปเลยอ่ะโอ้บอกเลยนะไปบูชาหลวงปู่เกลือกันมานะฮะโอ้โหของจริง
Make it clap.